วันนี้จะมากินหอยนางรมกัน ก็จะมีเป็นหอมเจียวนะคะ
แล้วก็พริกเผาแล้วก็น้ำจำน้ำจิ้ม
พริกเผา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย ก่อนอื่นอาจ
ขาไม่ได้เลยของเด็กขนมครก
ขนมครกนะคะแล้วอันอีกหน่อยฉันจะกินและ ใส่หอยไปตัวหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกเผา EP นี้มาแบบ ด
อัยากตายเลยเธอกินนั้น
งๆ ไม่มีหรอกค่ะ อุ้ยเขาต้องโรยหอมเจียวก่อน หอมเจียวขออนุญาตใช้มือนะคะ ว่าถ้าไม่ใช้มือมันจะกินแบบไม่ค่อยแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน
แซ่บ
แซ่บ
ปักน้อยจัง
นี่ไงล่ะคะอ่ะแกะผักนอกเอ้ยเขาเรียกว่ากระถิน เราจะใส่อันนี้ก่อนกันเลย แซ่บแน่คำนี้
อร่อยมาก
ใส่ซีฟู้ดใหม่ ซีฟู้ดเมื่อกี้หกหมดอ่ะ มาแซ่บๆกันเลยค่ะ
ว่า
ร้อยมาเลยนี่ อะไรน้ำเลยมั้ง นี่เลยถั่วเขียวเลย น้ำส้ม
น้ำจิ้ม
จิ้ม เนี่ย
ออกเปรี้ยวจังเลย
แพ้เจ๋อจะวะ
อะไรนม
ขนมครกไส้ข้าวโพด มากินแกล้งกัน พริกเผาพริกหอมเจียวด้วยกระถินด้วยแซ่บ
โอ้เอาจุ่มลงไปเลยอ่ะ
แซ่บ
คนเท่าจุ่มลงไปพนันเลย
คนอยู่เนี่ยเขากินไปแซ่บ
ยังไม่ขายเค็มเค็มน้อยมากวะ
ได้ใช่ไหม
อะไรกุ้งแห้งกันนั้น
มันใช้หอมเจียว
หอมเจียว
พริกเผา
พริกเผา
กินแล้วกำ
แล้วก็
ที่อะไรกันอันนี้
พริกเผาแต่เราทำใส่โชนผันนี แล้วก็กระถิน
เพิ่มเอา
อร่อยได้เวอร์
ตัวได้
กินอะไรกันไม่กินนมพอก
เนี่ย
หน่อย จ้า อันนี้คอนโพเนตโอเค
มาจาก โบติ้งโตนั่นเองที่เราเคยมาหอยนางรม
อร่อย ให้ข้าวโพด ปิด
ข้าวไก่ ข้าวไข่นมหอยนางรมกับไก่เลยคือน้ำ
ตอนแรกก็จะไม่ถ่ายแต่ว่า
อันนี้ก็ขายอันนี้ก็ขายน้ำจิ้มเราขายเอง
แต่ว่าทุกคนบอกว่า
เอาเรื่องนั้นก็ กินนะ
บอกว่าจะต้องถ่าย
อ่ะหอมเจียวก่อนอุ้ย พริกเผานะ เราจะกินอุ้ย คำนี้คำสุดท้ายแล้วนะคะ
ยิบจะปิด
อุ้ย
คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ
สองตัวมาเลย เด็ดกระถินใส่ กระถินนี่ตัวทีเด็ด หรือเปล่า ยาก
ไม่เอา ไปเลยมั้ง
เด็ดอ่ะ
ไม่
ดูนี่เดียว ทุกคน